เทส่วนผสมของเราลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวน้องสตังค์นะคะ channel ครัวน้องสตังค์ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำแคนตาลูปนมสดนะคะ ใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ขาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีผงแคนตาลูปจากอี้เหวินนะคะ คาร์เนชั่นจืดค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นหวานนะคะ มีครีมเทียม น้ำตาลทรายนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ผงแคนตาลูปนะคะ จากอี้เหวินนะคะ ใส่ผงแคนตาลูปลงไป สี่ช้อนชาพูนๆนะคะ จากนั้นเติมน้ำร้อนลงไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็พอค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร เช่นกันนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ จากนั้นตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์พูนๆแก้วนะคะ เมื่อตักน้ำแข็งพูนๆแก้วแล้วนะคะ ก็ปิดฝาข้างบนเลยนะคะ เราใช้เป็นฝาโดมปาก เก้าสิบห้า นะคะ ฝาโดมแบบปาก เก้าสิบห้า แบบเจาะรูกว้างนะคะ ก็จะปิดอย่างนี้เพราะเพื่อเราจะเทส่วนผสมของเราลงไปนะคะ เทส่วนผสมของเราลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยฟองนมเย็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่เครื่องตีฟองนมก็ใช้เป็นนมคาร์เนชั่นธรรมดาราดข้างบนก็ได้นะคะ ตีฟองนมนะคะ เทฟองนมลงไปให้เต็มแก้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แคนตาลูปนมสดจากครัวน้องสตังค์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ